ครับผมก็นะครับสวัสดีสมาชิก FC ท่านสวัสดีนะครับทุกคนนะครับช่วงนี้ก็ โอ้โหต้องบอกว่าอากาศนะครับที่มหาสารคามนี่เย็นมากๆเลยนะครับ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็อากาศนี้ต้องบอกเลยว่าเย็นจัดนะครับขับรถขับราก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมครับผม นี่ก็จะปีใหม่แล้วนะครับ การที่เราจะนำข้อมูลเสี่ยงโชคมาให้กับ FC ทุกท่านเนี่ยนะครับก็มีให้เหมือนเดิม นะครับกับ Apple วันนี้ก็เลยแนะนำในส่วนของตัวเลขเนี่ยนะครับชุด3ตัวตรงนะครับมาฝากให้กับสมาชิกและก็จะเป็นในส่วนของเลข3ตัวตรงเหมือนกันนะครับจะมีการเทียบชนให้จะชนหรือไม่ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับสมาชิกท่านไหนที่แอดเข้ามาทาง @ap77 วันนี้ก็23ใช่ไหมครับ เหลือเวลาไม่กี่วันฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ก็สมาชิกท่านไหนที่แอดเข้ามาเนี่ยนะครับทาง @ap456 นะครับผมจะ มีการส่งตัวเลขให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางหวยลาวและก็หวยไทยนะครับที่อยากจะ เสี่ยงโชคนะครับรับข้อมูลหรืออยากจะสอบถามเกี่ยวกับ Apple นะครับเรื่องตัวเลขก็สามารถที่จะ @ap456 เข้ามาได้เลยนะครับ เอาละครับเข้าสู่ในส่วนของเรื่องตัวเลขกันแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านเนี่ยนะครับไปดูว่า หวยสูตรเลข3ตัวตรงวันนี้เนี่ยนะครับชุดที่1นะครับเรา นำข้อมูลตรงนี้ไป มาฝากให้กับสมาชิกนะครับซึ่งสูตรนี้เดินมาทั้งหมดแล้ว3งวดติดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับว่าในส่วนของที่คำนวณหลักร้อยเนี่ยนะครับจะเป็นยังไง คำนวณหลักร้อยนะครับเราใช้ส่วนตัวเลขก็คือหลัก10บวกกัน3ครั้งนะครับอย่างเช่น4นะครับบวก กัน3ครั้งก็คือ4 32นะครับบวก0นะครับ1ครั้งแล้วก็บวก2 1ครั้ง4 32นะครับ12บวก2นะครับเป็น14นะครับ12บวก2เป็น14 14บวก นะครับบวก7นะครับเป็น น่าจะ21ใช่ไหมครับ21เนาะ7 3 21นะครับตัวนี้ได้2นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหลักนะครับหลัก10เนี่ย เราใช้6บวก6เป็น12นะครับหลักหน่วยเราใช้8บวก นะครับ9บวก2นะครับเป็น11นะครับตัวนี้เลย งวดที่1งวดที่2นะครับ6บวก2เป็น8 8บวก3 11 11บวก7นะครับเป็น18 7บวก7นะครับเป็น14นะครับ แล้วก็8บวก7 15 15บวก8นะครับเป็น23เราก็ใส่เลข3ไป ก็จะได้ที่8 4 3นะครับ งวดที่2ก็เหมือนกันนะครับ4 3 12 12บวก8 20 20บวก6ได้26 26บวก7นะครับ เป็น33เราใส่เลข3ไหมครับ แล้วก็9บวก9เป็น18ใส่เลข8นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวหลักหน่วยก็คือ6บวก9นะครับเป็น15 15บวก1เป็น16นะครับ เราใส่เลข6ก็จะได้ที่386เอาแล้วครับเข้าสู่ของงวดประจำวันที่2เนาะ2 มกราคม 2500นะครับ68นี่ก็คือปี68แล้วเดี๋ยวแอปเปิลจะพาไปดูในส่วนของชุดหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเนี่ยนะครับ คำนวณเหมือนกันนะครับใช้หลัก10บวกกัน3ครั้ง6 3 18นะครับ18บวก8เป็น26 26บวก2เป็น28 28บวก7นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขเพื่อความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือ7นะครับบวก2เป็น9 9บวก8เป็น17 17บวก8นะครับเป็น25ให้เราใส่เลข5นะครับหลักร้อย มาแล้วนะครับ1ตัวทีนี้ไปดูในส่วนของตัวหลัก10นะครับ7นะครับบวกกัน2ครั้งก็คือ7บวก7เป็น14นะครับ ใส่เลข4ไปครับ แล้วก็หลักหน่วยของเรานะครับผมจะใช้สูตรเหมือนกัน9บวก7นะครับเป็น16 16บวก1นะครับเป็น17นะครับก็ ใส่เลข7ฉะนั้นเนี่ยนะครับหวยเม็ดเดียววันนี้สวยงามมากนะครับ ออกมาแบบนี้ เห็นไหมครับ เม็ดเดียวไปเลยนะครับฟันหนักฟันเน้นนะครับ5 4 7เอาละนะครับก็ต้องบอกเลยว่าหวยชุดเดียวเนี่ยนะครับเป็นหวยที่ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากทุกคนว่าเหมือนกันไหมครับแอปเปิลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ547นี้จะเป็นตัวเลขที่ ดีเลยก็หา 2547 ก็ยังว่าได้เลยนะครับหรือว่ายังไงดีครับ547นี้ ต้องบอกเลยว่าเลข47เนี่ยนะครับในงวดล่าสุดออก43เท่ากับว่า43นี่ถ้า4บวก3เป็น7นี้มีโอกาสถ้าเกิดนับแต้มอย่างนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ ก็ลองหาลอตเตอรี่ดูนะครับนี่คือหวยชุด3ตรงชุดที่1ที่ ผมนำมาลงให้กับสมาชิกนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเทียบให้นะครับในส่วนของ สำหรับ <coughs> สูตรต่อไปเนี่ยนะครับจะเป็น3ตัวตรงนะครับชุดเด็ดชุดคัดแล้วก็คือเป็นหวยคู่นะครับคู่เดียว เนาะ ในส่วนของตัวหลัก10ยังใช้เหมือนเดิมแต่ว่าหลักนะครับหลักร้อยกับตัวหลักหน่วยเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนแปลงนะครับหลักหน่วยแน่นอนนะครับ เปลี่ยนหลักร้อยก็เปลี่ยนหลักร้อยจะเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวไปดูครับหลักร้อยผมจะนำเลขหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างมาใช้นะครับโดยเฉพาะหลักร้อยของเราก็คือนำเลข3และเลข2นะครับมาเลยครับผมในส่วนของตัวหลัก10นะครับยังใช้เหมือนเดิมที่6บวก6นะครับเป็น12เอาล่ะทีนี้ก็ไปดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเนี่ยจะใช้ตัวเลขนะครับ6บวก3เป็น9นะครับ9บวก2 11นะครับ11บวก4นะครับเดี๋ยวตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้2 2 1อันนี้2นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับผมอันนี้จะเป็น44นะครับ044นะครับ นี่เป็นเลข4นะครับ ก็คือ2บวก2เป็น4นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก9ใช่ไหมครับ เอ๊ถูกหรือไม่นะครับ5 3 6 0 4 4อ๋อ3บวก6นะครับ3บวก6เป็น9นะครับแล้วก็9บวก8เป็น17นะครับ17บวก4นะครับผมเป็น21นะครับใส่เลข1นะครับเข้าไปฉะนั้นเนี่ยนะครับหวยคู่นี้เราจะได้ที่3 2 1กับ2 2 1นะครับนี่ก็จะเป็นหวยคู่เดียวเห็นไหมครับก็จะเข้าในส่วนตัวเลขก็คือ2 2 1นะครับอันนี้ก็จะเป็นงวดที่1สำหรับงวดที่2ก็เหมือนกันนะครับให้นำหลักร้อยเนี่ยก็คือ หลัก10หลักหน่วยของสองตัวล่างนะครับเลข3เลข8นำมาเป็นหลักร้อยเลยนะครับทีนี้หลัก10ของเราก็ ใช้หลักพันเหมือนกันสองครั้งก็คือ7บวก7นะครับเป็น14เห็นไหมครับ จากนั้นก็หลักหน่วยเหมือนกันนะครับ5บวก2เป็น7นะครับ7บวก6เป็น13เห็นไหมครับเราก็จะได้ที่8 4 3 8 4 3แล้วก็3 4 3นะครับ นี่นะครับ843 343เอาละครับก็เข้ามาเป็นงวดที่2นะครับสูตรนี้ หลักร้อยเนี่ยนะครับสังเกตดูง่ายว่าเราเนี่ยนะครับจะนำมาเฉพาะตัว10กับตัวหน่วยของเลขล่าง2ตัวนะครับในส่วนของตัวหลักร้อยนะครับ อันนี้ก็คือ2งวดผ่านไป ทีนี้ไปดูงวดที่3นะครับงวดล่าสุดของเรา งวดล่าสุดแอปเปิลนำหลักร้อยนี่ก็คือ6กับ1นะครับ แล้วก็ไปดูหลัก10ครับ9บวก9เป็น18หลักหน่วยนะครับ6บวก9นะครับเป็น15 15บวก6นะครับเป็น21 21บวก2นะครับเป็น23เห็นไหมครับ ก็ได้ที่6 8 3 1 8 3นะครับในงวดล่าสุดของเรา ก็เข้าไปเต็มๆนะครับ6 8 3เข้าโต๊ดนะครับก็ถือว่าสูตรนี้เนี่ยนะครับใช้งานได้เป็น นี่เลยนะครับเอาละ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ2มกราคมนะครับ เข้าสู่ของปี68แล้วนะครับ3ตัวตรงของเรานะครับไปดูกันพร้อมกันได้เลยนะครับเผื่อหลายท่านเนี่ยอาจจะถูกใจนะครับ หลักร้อยของเราก็คือนำเลข2และเลข1มาลงเลยนะครับ เลขก็หลัก10เนี่ยนะครับ7บวก7นะครับเป็น14นะครับเลยทีนี้ไปดูหลักหน่วยนะครับ9บวก7เป็น16 6บวก6เป็น12นะครับเลยก็2บวก2เป็น14โอกาสที่จะเบิ้ลเนี่ยเอาแล้ว นะครับ หวยเนี่ยอย่างเงี้ย <coughs> นะครับผมมีโอกาสที่จะเบิ้ลเนี่ยผมว่ามีเหมือนกันนะ ครับ มีเหมือนกันนะอย่างเราไปดูนะครับ1บวก1เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก6นะครับเป็น14ฉะนั้นเนี่ยนะครับ เบิ้ลไหม เดี๋ยวต้องรอลุ้นดูนะครับ2 4 4กับ1 4 4นะครับ2 4 4 1 4 4ออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่แน่นะครับหวยเนี่ยนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะ คือต้องบอกเลยว่ามันมีเปอร์เซ็นต์สูงอะนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะเบิ้ลแล้วก็ หามนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็ไม่แน่โดยเฉพาะเลขสูตรแรกของเราได้5 4 7ซึ่ง7เนี่ยนะครับ7นี้ถ้าเกิดว่าเราจะตีเป็นเลข1นี่ก็ยังเป็นได้ นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับ5 4 7หรือจะเป็น5 4 1หรือ1 4 7อยู่มันจะวนตัวเลขกันอยู่อย่างนี้นะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ลองหาล็อตดู ในกรณีที่ท่านไม่ชอบนะไม่ชอบในส่วนของเลข44เบิ้ลเนี่ย ก็ลองใช้ในส่วนของตัวเลขก็คือ เป็น47นะครับเป็น1 1นี้ตีเป็น7ได้นะครับ อย่าลืมนะครับ หวยเนี่ยนะครับสูตรที่นำมาลง แต่ผมมองว่าถ้าเกิดว่านำหลักร้อยตัวนี้มานะครับฉะนั้นโอกาสที่มันจะเป็น247หรือ147เนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดคิดว่าน่าจะเป็นไปได้เนี่ยก็ต้องลองเสี่ยงดูนะครับทุกคนเอาละครับวันนี้ทำวันนี้ก็คิดให้ นะครับเลข3ตัวตรง2ชุด ในกรณีท่านชอบก็ลองเซฟไปดูไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวข้อมูลต่อไปนี้จะเป็นตัวไหนนั้นเดี๋ยวติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วนะครับข้อมูลตรงนี้ลองหาล็อตดูสำหรับวันนี้สวัสดีครับ